สวัสดีค่ะ แคคตัส98 จามค่ะ เมื่อกี้จามรีบไปนิดนึง ลืมเก็บอับละอองเกสรเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อกันที่เก็บอับละอองเกสรเอาไว้ผสมต้นอื่นเนาะ แต่ปกติ ของสายเขียวจามจะไม่ได้เก็บนะ จามจะเก็บแต่เกสรด่างไว้ค่ะ สายเขียวจะเก็บเฉพาะของพวกLB ค่ะ ง่ายๆค่ะ เนี่ยเราเตรียมกระปุกไว้ แล้วก็มีเกสรดอก แล้วก็ใช้ฟอร์เซปค่ะ อันนี้เป็นวิธีเก็บของจามที่ง่ายๆนะคะ แต่เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านก็ทำการมีดค่ะ กรีด เสร็จแล้วก็แหวกค่ะ ฟุ้งสุดๆเลยค่ะ ใช้ได้เลย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นละอองเกสรตัวผู้ค่ะ เราเอาเก็บไว้ผสมครั้งต่อไป แต่คลิปนี้ไลฟ์สดนี้จะเป็นการสอนเนี่ยค่ะ น้อง ฟุ้งมาก ร่วงเต็มเลยค่ะ ปิวร่วง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาใส่อย่างนี้เลย ปึ๊บ เอียงนิดหน่อยนะคะ เราก็ใช้ฟอร์เซปค่ะ ลูดเลยค่ะ ลูดเบาๆอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นฝุ่นไหม เป็นฝุ่นผงเขาเหลืองๆอะค่ะ เป็นอับละอองของน้องค่ะ เป็นเกสรตัวผู้นะคะ เราเอาไว้ผสม เอาเก็บไว้ได้ โดยปกติก็เก็บไว้ได้ 3-4 เดือนเลยนะ บางล็อตของจานเก็บไว้ข้ามปีก็มีค่ะ น้องไม่ได้เสียหายนะคะ ไม่ได้มีผล โอ้ยขอโทษค่ะบัง ไม่ได้เสียหายนะคะ สามารถใช้ได้แล้วก็วิธีเก็บของจามใช้แบบที่อาจารย์ชาญบอกนะ จามไม่ได้เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วได้แล้วเห็นไหมคะ อับละอองเขาก็จะร่วงไปอยู่ข้างล่างในกระปุก เมื่อก่อนจามเก็บใส่ตู้เย็น แล้วทีเนี้ยมันเกิดไอชื้นความชื้นเก็บช่องแช่ผักช่องนู่นช่องนี่ช่องนั่น มันก็จะมีความชื้นติดที่ถุงติดที่กล่องกระปุกเนาะ แล้วมันก็เอามาใช้ไม่ได้ค่ะ พอเราเอามาผสมแล้วมันไม่ได้ ตอนหลังก็เลยทำตามที่อาจารย์ชาญบอกนะคะ เก็บใส่ถุงซิปหรือว่ากระปุกไว้ แล้วก็เอาวางไว้ในที่ร่มค่ะ ไม่โดนแดดนะ มันก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ 3-4 เดือน ล็อตนั้นก็อยู่ได้เป็นปีข้ามปีอะค่ะ เกสรเขาก็ไม่เสีย แล้วเราก็ พอลองเอามาใช้ใหม่อะ ลองผสมใช่ป่ะ มันก็ผสมติดค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแค่ว่าต้องให้อับละอองเขาอะอย่าโดนน้ำ อย่าโดนความชื้นค่ะ ในกระปุกเนี่ยเสร็จแล้วจามก็ไปใส่กล่องทัพเปอร์แวร์อีกทีอะค่ะ แล้วในกล่องก็จะมีไอตัวดูดความชื้นไว้เนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นอับละอองเกสรตัวผู้ ไอตัวเหลืองๆผงๆเนี่ยแหละที่เราเอาไปผสมกับเกสรตัวเมียค่ะ แล้วก็จะให้ดอก ให้ฝักค่ะ ฝักแล้วก็เอาไปเพาะเมล็ดได้ จามพูดเร็วไปนิดนึงนะคะ รีบจริงๆ แต่ก็อยากจะทำคลิปนะ เพราะว่า นานๆ จะได้มีคลิปเก็บไว้ มีไลฟ์สดเก็บไว้ มีดกรีดค่ะ แล้วก็แหวกค่ะ อันนี้เป็นวิธีเก็บละอองเกสรตัวผู้เอาไว้ใช้นะคะ เห็นไหมคะ ผงเหลืองๆ ซูมไหม ไม่ซูม เนี่ยค่ะ ผงเหลืองๆจะเป็นอับละอองเกสรตัวผู้ค่ะ วิธีเก็บเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะ แล้วก็มาใส่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ในกระปุก อย่า ระวังไม่ให้ก้านสีขาวเนี่ยลงไปข้างในนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเกิดความชื้นแล้วขึ้นราแล้วจะใช้ไม่ได้ แล้วใช้ฟอร์เซปค่ะ เขี่ยเลย เขี่ยเบาๆ แล้วก็จะเห็นละอองเกสรเนี่ยของเขาร่วงลงมาอยู่ในกระปุกค่ะ เป็นวิธีสากลง่ายๆที่หลายๆท่านก็ใช้กันนะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่ๆอ่ะดอกเขาจะเยอะตลอดใช่ไหม เขาก็จะไม่เก็บค่ะเสียเวลา แต่อย่างของเราอะดอกมันไม่ได้เยอะแล้วก็ออกไม่พร้อมกัน เราก็เน้นเก็บไว้ค่ะ ทุกอย่างเก็บไว้ไม่เสียหายค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อับละอองเกสรก็จะอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือทิ้งได้เลยนะคะ เมื่อกี้อีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ จามก็แนะนำตามแบบฉบับที่เราทำแล้วมันได้ผลเนาะ เพราะว่าก็จะใช้ขั้นตอนนี้วิธีการเนี้ยตลอดค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ฟอร์เซปเขี่ยเบาๆ ระวังยางนะคะ ยางที่อยู่ตรงเนี้ย ฟอร์เซปเราจะไปโดนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอยางมันติดแล้วมันก็จะทำให้เกิดความชื้นเป็นก้อน แล้วก็จะเป็นเชื้อราได้ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วแล้วเราก็ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ปิดฝา อย่าลืมเขียนชื่อนะว่าคืออะไร คือใคร ต้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเกสรตัวผู้ของใคร แล้วเราก็เอาไปใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ เสร็จแล้วก็วางไว้ในที่ร่ม อย่าโดนแดดนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็แช่ช่องแช่ผักได้ แล้วแต่ตามความสะดวกค่ะ แต่ของจามเพจจามไม่แช่ค่ะ เราสะดวกแบบวางทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย แค่ไม่โดนแดดไม่โดนความชื้น ก็สามารถเอามาใช้ได้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ